สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับพระแท้องค์ครูดูง่ายสไตล์สินเจริญนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอมากๆเลย เป็นพระที่หายากมากนะครับเพื่อนๆ พิมพ์เนี่ยคนโบราณนะนักเรียนรุ่นเก่า เขาเคยบอกเอาไว้แหละว่าเม็ดแตงเนี่ยมีพิมพ์หายากสุดๆเลยนะ เป็นพิมพ์จิ๋ว หลายๆคนไม่เคยเห็นนะครับ หลายๆคนไม่รู้จักนะครับ วันนี้ผมได้มาผมก็เลยเอามาฝาก FC นะเพื่อนๆนะ จะได้ไม่เสียแรงที่เราได้รู้จักกัน เป็น FC สินเจริญแล้วก็ จะได้ดูพระที่แปลกๆนะ แต่ว่าสังคมยอมรับนะครับแปลกแต่ว่าสังคมยอมรับ เอาละครับเพื่อนๆ ผมมีเม็ดแตงพิมพ์จิ๋วนะครับเพื่อนๆ ของลุงปู่ทวดวัดช้างให้สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2506 นะครับเพื่อนๆเป็นเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับเพื่อนๆเหมือนกับเม็ดแตงทั่วๆไป แต่พิมพ์นี้นะครับคนโบราณเขาเรียกว่าพิมพ์สะดุ้งกลับนะครับเพื่อนๆ คนรุ่นใหม่เขาเรียกว่าพิมพ์จิ๋วนะครับเพื่อนๆ พิมพ์นี้หายากนะ หายากกว่า เม็ดแตงทองคำหายากกว่าเม็ดแตง หน้าผากสี่เส้นหลายเท่านักนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะ อยากจะรู้ว่าดูยังไงนะครับเป็นพิมพ์ยังไงก็ตามผมมานะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าจะมาคุยให้เพื่อนๆฟังนะ เอาละนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ เล่าสู่กันฟัง ใครที่ยังไม่เป็นนะก็ร่วมศึกษาไปพร้อมๆกันนะเพื่อนนะ ใครที่เป็นแล้วก็ถือว่าได้ทบทวนได้เคาะสนิม นะเพื่อนๆเอาละเริ่มเลยนะเพื่อนๆนะ อันดับแรกเลยนะ เราจำพิมพ์ก่อนเลยครับเราจำใบหน้าของหลวงปู่ทวดก่อน เห็นไหมครับใบหน้า เห็นไหมครับดูโครงหน้านะครับ เห็นไหมครับเป็นเหลี่ยมเลยไหมครับเป็นเหลี่ยม โครงหน้านี่เป็นเหลี่ยมเลยนะครับเพื่อนๆสังเกตนะ เป็นเหลี่ยมจมูกคิ้วเบ้าตานี่เป็นเหลี่ยมเลยนะครับ ตาลึกเห็นไหมครับ หูฝั่งเนี้ย เห็นไหมครับเห็นดูหูฝั่งนี้ก่อนนะ และดูหูฝั่งนี้หูฝั่งนี้เนี่ยจะมีเนื้อลนอยู่ตรงนี้ เนื้อลน เห็นไหมครับ สังเกตตัวหนังสือนะครับเพื่อนๆ ตัวหนังสือนี่คมชัดทุกตัวนะครับ คมชัดทุกตัว พระในองค์สมบูรณ์เนี่ยเป็นเนื้ออัลปาก้าผิวนิกเกิลนะเพื่อนๆนะ องค์นี้ก็ สมบุกสมบันมาพอสมควรนะ องค์นี้สมบุกสมบันมาพอสมควร ก็เหลือนิกเกิลบ้างสังเกตนิกเกิลนะ จะเป็นแผ่นเล็กๆเป็นเกล็ดๆนะสะท้อนแวบๆเนี่ยเห็นเพื่อนเห็นไหมเพื่อน เนี่ย ความแห้งของนิกเกิลความแห้งของผิวเขา จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆมีเส้นวงเดือนนะครับ2เส้น วิ่งคู่มากับขอบเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆนะค่อยๆตามมานะ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ เส้นไหปลาร้าวิ่งเกยเข้าไปในขอบเลยเห็นไหมครับ แล้วก็เส้นนี้นะเพื่อนๆนะ วิ่งเข้ามาปั๊บจะหักตรงนี้นิดนึง ไปพร้อมๆกันนะเพื่อนๆนะหักมาเสร็จปั๊บ เพื่อนๆตะแคง เห็นไหมครับ จะมีเนื้อเกินอยู่ใต้นี้ เห็นไหมครับระหว่างดอเด็ก กับบัวแหวนเนี่ย จะมีเนื้อเกินอยู่ใต้นี้เห็นไหมครับ ค่อยๆไล่มาครับ เนี่ยตรงนี้จำให้แม่นนะครับเพื่อนๆปั๊มมาเนี่ยจะมีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้ ข้างหูเนี่ยคล้ายๆมีเสาเบ้าครอบอีกทีนึงครับเพื่อนๆนั่นแหละครับ จำใบหน้าท่านนะ จำใบหน้าหลวงปู่ทวด เป็นเหลี่ยมเลยครับเป็นเหลี่ยม เข้าโค้งปากเห็นไหมครับ จำผิว พระนะครับ แล้วก็ตรงนี้เลยครับพิเศษที่สุดเลยที่เขาเรียกว่า สะดุ้งกลับนะครับ นี่ครับความหมายของคำว่าสะดุ้งกลับของคนโบราณนะครับ คือว่าพระองค์เนี่ยเจาะหู จากข้างหลังมาข้างหน้า เจาะจากฝั่งหลวงปู่ทิมนะครับมาฝั่งหลวงปู่ทวด จะมีเนื้อเกินนี่เห็นไหมเพื่อนเห็นไหม เนื้อเกินนี่ปิ้นเลยเห็นไหมครับ นี่คือที่มาของคำว่าสะดุ้งกลับนะครับเพื่อนๆที่คนโบราณเขาเรียกพิมพ์นี้กันนะ เป็นพิมพ์จิ๋วสะดุ้งกลับเห็นไหมครับ เพื่อนๆค่อยๆดูนะ ค่อยๆดู นะครับ พระเม็ดแตงรุ่นนี้นะเพื่อนๆนะ จะองค์เล็กกว่าปกติ นะครับกว่าปกติของเม็ดแตงทั่วๆไปนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ ขอบเหรียญนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เป็นปั๊มขาดในตัวเลยนะครับเพื่อนๆเหรียญจะบางนะครับเหรียญจะบาง ปี06อาจจะบาง เห็นไหมครับเพื่อนๆเพื่อนๆค่อยๆดูนะเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อนๆหรือว่ากดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้ ดูพระใหม่ๆก่อนใครนะเพื่อนๆนะ คบกับสินเจริญนะครับเพื่อนๆไม่เสียเวลาแล้วครับ นะครับ นี่ทีนี้ก็มาดูด้านหลังนะเพื่อนๆนะ ด้านหลังของอาจารย์ทิมเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวหนังสือ แกะได้ชัดเจนนะครับตัวหนังสือแกะได้ชัดเจน ไหมครับหน้าอาจารย์ทีมไหมครับ แกะเป็นเหลี่ยมเป็นสันนะครับมีมิตินะครับ จมูกตา เม็ดกลมป๊อกเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เม็ดกลมป๊อกเลยแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเห็นความแห้งของนิกเกิลนะ ความแห้งของผิวเห็นไหมครับ ขาวๆอย่างนี้คือเป็นเนื้ออัลปากา ที่แห้งเนี่ยเป็นนิกเกิลนะเพื่อนๆนะ เป็นพระปั๊มนะครับเพื่อนๆเป็นพระปั๊ม เพื่อนดูขอบนะครับขอบ วิ่งมาปั๊บ จะโค้งมนตรงนี้นิดหนึ่ง เห็นไหมครับโค้งมนที่นิดหนึ่งแล้วเพื่อนก็ตะแคงนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆตะแคงดูนะ จะมีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้ ใต้หูเรียนคำว่าใสอะ นี่นะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้เลยจะมีเนื้อเกินอยู่ นี่แหละครับ แล้วผิวอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ ทำให้ดูง่ายมากๆเลยผิวแดงๆอย่างนี้ นี่ ผิวแดงๆนี้นะเพื่อนๆนะ ผิวแดงๆอย่างเงี้ย เป็นสานะ สา หรือว่าเป็นสนิมของอัลปาก้านะครับเพื่อนๆทำให้ดูง่ายเลย นะครับเป็นสา และพระรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆจะเจาะจากฝั่งนี้ไปทะลุฝั่งนู้นนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะ ไฮไลท์เลย การตัดขอบ วิ่งเข้ามานะครับ แล้วก็กินขอบเหรียญมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็เว้าเชิดขึ้นไป เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเพื่อนๆจดจำพิมพ์นะ พิมพ์เป็นอันดับต้นเลยล่ะอันดับแรกๆจดจำพิมพ์จดจำเนื้อนะครับ การตัด นะครับรูปแบบการตัดแล้วก็ธรรมชาติ พระจะแห้งนะปี06แห้ง นิกเกิลนี่เป็นแผ่นๆเลยนะเพื่อนๆนะ ตัวหนังสือเห็นไหมครับ ตัวหนังสือแกะสวยมาก เป็นคมเป็นเหลี่ยมเป็นสันเลยนะครับเพื่อนๆ นี่แหละครับเป็นเม็ดแตงที่หายากที่สุดเลยนะครับเป็นในบรรดาเม็ดแตงนะครับพิมพ์จิ๋วนี่เป็น พิมพ์ที่หายากที่สุดเลยนะครับเพื่อนๆส่วนขอบตัดนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะ พระชัยมาพอสมควรนะครับเพื่อนๆขอบตัดเลยไม่เห็นแต่จุดที่สำคัญยังอยู่ครับเพื่อนๆตรงพอสำเภากับนอหนูนะครับ ตรงพอสำเภากับนอหนูนะขยับมา นี่ครับตรงนี้ ตรงพอสำเภาก็นอนหนูนะครับจะมีเส้นตรงนี้เส้นหนึ่ง ตัดเป็นแองเข้าไปเลยครับตรงนี้ แต่ภาพจะเห็นไม่ชัดนะครับเพราะว่าใช้มาพอสมควร แต่ก็ยังมีเข้าโค้งอยู่ นะครับเพื่อนๆ นะครับเพื่อนๆนะ ค่อยๆศึกษานะครับค่อยๆศึกษา นะครับค่อยๆดูไปนะครับเพื่อนๆ นะครับ วันนี้ก็พอสมควรนะครับ ผมได้คุยเรื่องพิมพ์ให้ฟังนะครับเพื่อนๆนะ คุยพิมพ์ให้ฟังคุยลักษณะของเหรียญให้ฟัง นะของเพื่อนๆก็ได้ประโยชน์นะครับ เพื่อนๆวันนี้ก็พอสมควรกับเวลานะครับเพื่อนๆนะ ได้ความรู้กันพอสมควร นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆครับ